สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีข่าวใหญ่เกี่ยวกับกองทัพสหรัฐเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับฝั่งอเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ได้เฮยกใหญ่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าได้มีการประกาศเครื่องบินรบรุ่นใหม่มาแล้วนะครับผมจากตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับนั่นก็คือเครื่องบินรบ F-47 นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็ประกาศว่าจะเป็นเครื่องบินที่อันตรายที่สุดตั้งแต่เคยถูกสร้างมาเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่า F-47 นี้นั้นมันมีรายละเอียดอะไรปรากฏออกมาแล้วบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมแต่แรกเดิมทีแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูเจ็ตตัวหลักของอเมริกาที่อเมริกาใช้เองไม่ได้ส่งออกนะนั่นก็คือ F-22 นะครับผมมันถูกผลิตโดย Lockheed Martin ครับแต่ในคราวนี้นะครับผมเจนใหม่อย่าง F-47 เนี่ยนะครับผมจะถูกผลิตโดยทางฝั่งของ Boeing นั่นเองนะครับผมซึ่งมูลค่าสัญญาในการสร้างเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่ advance ที่สุดมีความซับซ้อนที่สุด Next Gen ที่สุดเลยเนี่ยมีมูลค่าหลักแสนล้านบาทแน่นอนนะครับผมแต่ตรงนี้เองไม่ได้มีการปรากฏออกมาว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยรวมการผลิตในทุกอย่างทะลุล้านล้านอย่างแน่นอนแหละแต่ว่ามันจะไปมากขนาดไหนเนี่ยต้องรอมีการเปิดเผยกันมากกว่านี้อันนี้คือข้อมูลแรกนะ Boeing ได้ชนะในการที่จะได้ contract ได้สัญญาในการสร้าง F-47 ไปจากนั้นนะครับผมรายละเอียดอย่างที่2ก็คือเครื่องบินลำนี้เองเนี่ยมันได้ถูกพัฒนาเป็น prototype มาได้มีการลองบินอะไรกันมาเนี่ยเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับผมแต่ก็ทำในความลับนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยสู่สาธารณชนอะไรแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ค่อนข้างดีด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับรายละเอียดอะไรของ F-47 เลยในตอนเปิดเผยเองเนี่ยมีรูปโผล่มานิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับซึ่งการที่ส่งรูปมาให้ดูเนี่ยมันเล็กน้อยมากมองไม่เห็นตัวเครื่องบินทั้งหมดด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นเพราะว่าอเมริกาเองต้องการที่จะปกป้องความลับนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยดีไซน์เครื่องบินออกไปอ่ะก็ถือเป็นผลสำคัญได้นะครับผมกับการที่ว่าศัตรูเองอาจจะเอาไปลอกอาจจะเอาไปดีไซน์หรือว่าอาจจะเอาไปดูว่ามันจะมีจุดอ่อนตรงไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นดีไซน์เต็มๆของมันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเห็นรูปมาแวบเดียวนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ดูไม่รู้เรื่องเลยพูดตรงๆก็คือรูปตามที่ทุกคนเห็นอยู่จากนั้นเองนะครับผมรายละเอียดต่อมาเจ้าเครื่องบินรุ่นใหม่อันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะถูกดีไซน์ออกมาเพื่อให้ทำงานร่วมกับโดรนนะครับก็คือบินเนี่ยแล้วก็จะมีโดรนบินไปด้วยนะครับผมเหมือนกับเครื่องบินรบในอนาคตเลยนะครับนอกจากจะบินกับโดรนแล้วเนี่ยนะครับผม เราก็ได้ข้อมูลมาว่าเครื่องบินนี้เนี่ยก็จะเน้นเหมือนเดิมนะเหมือนกับ F-35 ก็คือเน้นความ stealth นะครับผมเล็ดลอดการตรวจจับไปได้ โดยเครื่องบินนี้เองเนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนมากขึ้น มีเซ็นเซอร์ต่างๆที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีการอัปเกรดจาก F-35 หรือว่า F-22 อะเยอะมากๆเลย จนไม่สามารถเปิดเผยอะไรออกมาได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นเหมือนการอัปเกรดเล็กน้อยอะมันก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความลับมากขนาดนี้นะครับ แล้วทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นชื่อ F-47 นะครับผมหมายเลขนี้มาจากไหนนะครับ จริงๆแล้วตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ แต่มันก็มีความบังเอิญอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 แล้วก็ 47 ของอเมริกานะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยคนที่เลือกอ่ะคือเหล่านายพลเป็นคนเลือก แต่ก็เรียกได้ว่าทรัมป์ก็บอกว่ามันเป็นเลขสวยนะครับผมก็เป็นเลขตรงกับสมัยประธานาธิบดีของเขาสมัยปัจจุบันนี้เลยก็คือ 47 นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็คิดว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันเล็กน้อย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้บอกอีกว่าไม่มีเครื่องบินลำไหนเนี่ยที่ใกล้เคียงกับเครื่องบิน F-47 ลำนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการที่จะเปลี่ยนท่าทางต่างๆเนี่ยมันแบบว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยสิ่งที่จะสามารถติดไปกับมันได้ ก็ไม่มีเครื่องบินลำไหนเทียบได้ หรือแม้กระทั่ง payload ของมันที่จะใส่ไปเนี่ยติด missile ติดอะไรไปอ่ะก็ไม่มีอะไรเทียบได้เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าขิงเครื่องบินตัวเองนะครับว่ามันดีสุดยอดนู่นนี่นั่น แต่ตรงเนี้ยเราก็คงเชื่อแหละว่ามันดีจริงๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูตอนสเปคมันออกมาจริงๆว่ามันจะเป็นยังไง การที่ Boeing เองได้สัญญาตรงนี้มาเนี่ยก็ช่วยบริษัทเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท Boeing เองอ่ะก็ดูเหมือนว่าจะประสบปัญหานะทั้งการขายเครื่องบินในแง่มุมของการทหาร แล้วก็ในแง่มุมของการพาณิชย์นะครับผมอย่างคนที่ผลิต F-22 ก็เป็น Lockheed ถูกไหม F-35 ก็เป็น Lockheed ครับการที่ Boeing ชนะ Lockheed มาได้เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของบริษัท Boeing ด้วยเหมือนกัน แต่เอาจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอ่ะคิดแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะมาในอนาคตระดับกลางหรือไม่ก็ไกลละกันนะครับผมนั่นก็คือการที่เราอาจจะได้เห็น SpaceX เนี่ยเข้ามาทำ Fighter Jet ใน Generation ที่ 7 หรือเปล่านะครับผม Elon Musk เองเนี่ยก็มาแรงมากๆในอเมริกาเลยถูกไหมเรียกได้ว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในอเมริกา จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เจาะเข้ามาในการทหารสักเท่าไหร่อยู่ที่ดาวเทียมอยู่ที่จรวดซะมากกว่านะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เองเนี่ยทางอเมริกาเองก็เดินเครื่องเร็วเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราคงจะเห็นจีนน่ะเปิดตัว Fighter Jet ของเขา Generation ที่ 6 มาแล้ว ที่เรียกว่าจักรพรรดิสีขาว แต่ข้อมูล Fighter Jet Gen 6 ของทั้ง 2 ค่ายเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอเมริกา หรือว่าจะเป็นของจีนเองเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 2 ประเทศนะที่ทำอยู่นะครับผมประเทศอื่นเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ทำขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีโครงการริเริ่มอะไรกันมาแล้ว อย่างรัสเซียก็อาจจะพอมีไอเดียมาแล้ว แต่ตอนนี้ก็วุ่นอยู่กับสงครามถูกไหมทำให้ 2 ผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเป็น 2 ผู้เล่นแบบเดี่ยวๆโดดๆมาเลยในสงครามในการสร้าง generation ที่ 6 ของ Fighter Jet เนี่ยนะครับผมคงมีแค่อเมริกากับจีน แต่กว่าที่เราจะได้รู้รายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมมันก็คงอีกนานแหละครับกว่าที่จะได้เห็นกันตอนนี้ก็เห็นว่าโอเค มีการเปิดตัวมาบ้าง เห็นรูปมาบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้รู้ถึงรายละเอียดชัดๆเจนๆนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่อย่างที่เราเคยเห็นกันไปอ่ะก็คือ 1 เลยมัน stealth มากขึ้นบินได้เยอะขึ้นใส่ payload ได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการปฏิบัติการในชั้นบรรยากาศที่สูงขึ้นได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าไปบนอวกาศได้มากขึ้นครับแล้วก็ทำงานร่วมกับโดรนนะครับผมก็จะเป็นเหมือนในหนังมากขึ้นเลย ราคาเนี่ยก็แน่นอนแหละน่าจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหากเรามาดูราคา F-35 เองเนี่ย F-35 จริงๆอ่ะราคาเดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ราวๆ80 กว่าล้านดอลลาร์นะครับผมก็สัก 85 ล้านดอลลาร์ครับแต่ทว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นสิเพราะว่าไอ้ราคาตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นราคาที่แบบว่าเครื่องเปล่าๆอารมณ์เหมือนเราแบบซื้อของยังไม่ติด option ซื้อรถยังไม่มี option อะไรเลย ตีเป็นเงินไทยเนี่ย 85 ล้านดอลลาร์ก็เกือบ 3,000 ล้านนะ ราวๆ 2,900 ล้านนะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยเมื่อบวกทุกอย่างเข้าไปแล้ว แบบว่าใส่เต็ม อยากจะใส่อะไร หรือว่าติด option เสริมต่างๆอะไรไปอ่ะราคา F-35 เนี่ยพุ่งสูงได้ถึง 150 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ราวๆลำหนึ่ง5,000 ล้านเลยนะครับผมแบบว่า full package รวมทุกอย่างไป ทีเนี้ยเรามาดูราคาของ F-47 อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ออกมาแล้วกันแต่คาดเดาเอาไว้ก่อนนะครับผมน่าจะสูงกว่า F-35 เป็นอย่างมากก็คือเครื่องเปล่าๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ150 ล้านดอลลาร์หรือว่า 5,000 ล้าน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งบวกทุกอย่างมาแล้วเนี่ยอาจจะสูงถึง 250 ล้านดอลลาร์เลย ก็เป็นไปได้นะครับผมหรืออาจจะอยู่ที่ราวๆ200 ล้านดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงลองคาดเดาสเปค หรือว่าคิดว่าของฝั่งจีนฝั่งอเมริกา ใครจะแตกต่างอะไรยังไงกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ